สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ วันนี้มาเจอกันด้วยบอนสีสีแดงมาเลยนะคะนี่ <laughs> การตรงยาวไม่มีไม้ค้ำนะคะ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของบอนสีสวยๆนะคะ ที่เห็นนี้มีทั้ง สีแดงแล้วก็สีชมพูเขียวๆนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กเริ่มจำชื่อได้ไม่ได้บ้างแล้วนะคะ สีเขียวๆนี้ <laughs> น่าจะเป็นจอมทัพหรือลูกของจอมทัพก็ไม่รู้นะ ปลูกเพื่อความสวยงามแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็มีตะละแม่กุสุมานะ สวยไม่เหมือนใครในกระถางนี้นะสองชื่ออยู่ด้วยกันนะคะ นี่ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กจะมาบำรุงนะคะ บอนสีที่ปลูกเรียบร้อยแล้วกำลังจะเจริญเติบโตนะคะ กระถางนี้ดินมันยุบไปแม่ใหญ่แอ๊กก็จะ เอาขึ้นมาแล้วก็จะเอาดินใหม่ลงมาเพิ่มนะคะ นี่เอาดินใหม่ลงไปเพิ่มนะคะ พรวนดินให้มันร่วนซุยสักหน่อยนะคะ แล้วก็ เอาวางลงไปเอาดินกลบกลบกลบ ให้ทั่วหน้าเลยนะคะ ใช้ดินอะไรคะดินจากใต้ร่มไม้นี่แหละค่ะ ประหยัดดีนะคะ เพราะว่าดินใต้ร่มไม้ก็มีเศษอาหารเศษวัชพืชนะคะ ต่างๆที่มันเน่าย่อยสลายนะ แล้วก็วันนี้มีเปลือกกล้วยนะคะ กล้วยที่กินหมดแล้วอย่าทิ้งนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กใส่ไปหลายครั้ง แต่ว่าไม่เคยทำคลิปให้ดูนะคะ ก็ใส่ปกปกกบกบไปนะคะ วางไป เดี๋ยวเขาจะค่อยๆย่อยสลายไปเองนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พอประมาณ ถ้าใส่เยอะมันก็จะออกความร้อน เพราะว่ามันยังไม่ได้หมัก แต่นี่เอาวางไว้นิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็จะใช้ดินใช้อะไรกลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาย่อยสลายง่าย ต่อไปแม่ใหญ่ก็จะใช้นี่เปลือกไข่นะคะ มีเปลือกไข่ก็ทยอยเอามา ที่เราเหลือกินนั่นแหละนะคะ ทยอยเอามา เอาทุบก็ได้ หรือจะตำก็ได้ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กทุบเอานะ นี่อุปกรณ์การทุบของแม่ใหญ่แอ๊ก <laughs> ขวานเล็กๆ วิธีทุบง่ายๆนะ เอาใส่ถุงนะคะ พลิกไปพลิกมา ทุบแป๊บเดียวเขาก็แหลกแล้วนะคะ นี่ อย่าลืมนะคะ ใครมีเปลือกไข่อย่าทิ้งนะ ไม่มีก็ ไม่ใส่ก็ได้นะ เปลือกไข่นี่มีประโยชน์อย่างน้อยเอามาวางบนหน้า เอามาผสมกับดินปลูกนะคะ เปลือกไข่มีแคลเซียมนะคะ มีอาหารที่บำรุงช่วยให้ พืชของเราเจริญเติบโตนะ เอาวางกลบบนหน้านี่อย่างน้อยหอยทากก็ไม่ค่อยมาเดินนะคะ แม่ใหญ่ก็ทยอยใส่นะ บางกระถางก็มี บางกระถางก็ไม่มี ถ้ามีเราก็เอามาใส่เลยนะคะเนี่ย อย่างน้อยเอาใส่ใหม่ๆเนี่ยหอยทากไม่กล้าเดินมานะคะ ศัตรูไม่ค่อยกล้าเดินมานะ ถ้าศัตรูได้เดินมาแล้วบางครั้งก็จะกัด ก้านดอกก้านใบของเราด้วยนะคะ ถ้าใครมีก็ลองเอามาใส่ดูนะคะ นี่ กระถางแดงๆไม่มียังไม่ได้ใส่นะคะ มันไม่พอ ก็จะพรวนดินทำความสะอาดให้เขาถอนหญ้าถอนอะไรนะ พรวนดินบ้างเล็กน้อยนะคะ ถ้ามีก็จะเอามาใส่ นี่เดี๋ยวหามาเดี๋ยวจะทุบใหม่นะคะเมื่อกี้มันไม่พอ ใส่เปลือกไข่เข้าไว้ถ้าพอมีก็หามาใส่นะคลุมหน้ากระถางไว้ด้วยนะ พอรดน้ำ เยื่อในเปลือกไข่เขาก็จะค่อยๆละลายลงไปกลายเป็นสารอาหารเปลือกไข่ก็จะกลายเป็นแคลเซียมบำรุงให้ต้นพืชบอนสีแข็งแรงนะคะ นี่ โอเคแล้วค่ะนี่บอนสีก็ตักน้ำธรรมดาไปรดนี่แหละแม่ใหญ่ก็ใช้น้ำในถังที่ พักไว้แล้วนะคะเป็นน้ำบาดาลนะคะไม่ได้ผสมอะไรมากมายนะคะ นี่ รดไปให้ชุ่มฉ่ำนะคะรดผักด้วยนะพืชผักก็งามด้วย อย่างน้อยก็อยากให้บอนสีสวยก็อย่าให้ขาดความชื้นดินนะคะอากาศน้ำอุณหภูมิพอเหมาะพอสมนะบอนสีเราก็จะสวยอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมอันนี้แม่ใหญ่เอ็กปลูกสองข้างทางเดินนะกระถางน้อยออตอเอแตะสวยงามไหมคะ <laughs> ปลูกพืชเอาไว้ชมนะคะปลูกบอนสีเอาไว้ชมนะคะอยู่ในสวนก็มีหลายอย่างนะใครติดตาม วันนี้ต้องขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะแม่ใหญ่เอ็กต้องจากลาไปละนะคะจากลาด้วยบอนสีที่อยู่ในกระถางนะคะ อันนี้เป็นบอนสีนางไหมนะคะเห็นไหม นี่ กระถางใหญ่มากเลย ออกดอกมาเรื่อยๆนะคะแต่ไม่ค่อยได้ผสมเกสรเท่าไหร่ ไปแล้วค่ะไปจริงๆแล้วสวัสดีค่ะ <laughs> ชอบชมอยู่เรื่อยเลย ไม่อยากหนีจากบอนสี